สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FactoriPro Podcast ครับผม พื้นที่ที่เราจะมานั่งคุยกันสบายๆ แต่ได้ความรู้เรื่องโรงงานแบบเข้มๆ กลับไปใช้หน้างานได้จริง กับผมโปรจาก FactoriPro ครับ บนแผงควบคุมของเครื่องจักรท่ามกลางปุ่มสีเขียว สีเหลือง สีดำ มันจะมีปุ่มสีแดงอยู่ปุ่มหนึ่งที่โดดเด่นและสะดุดตาที่สุด แต่คุณรู้ไหมครับ ว่าบางทีบนแผงควบคุมเดียวกัน อาจจะมีปุ่มสีแดงที่หน้าตาคล้ายกันอยู่ สอง ปุ่ม ปุ่มหนึ่งอาจจะเขียนแค่ว่า Stop ส่วนอีกปุ่มหนึ่งจะเป็นรูปดอกเห็ดขนาดใหญ่ และอาจจะมีวงแหวนสีเหลืองล้อมรอบ นั่นคือปุ่ม Emergency Stop ครับ หลายคนอาจจะคิดว่าก็ปุ่มหยุดเหมือนกันนั่นแหละนะนั่นคือความเข้าใจผิดที่อันตรายอย่างยิ่งยวดเลยครับ เพราะในโลกของความปลอดภัยในโรงงาน Emergency Stop versus Stop Button ปุ่มแดงเหมือนกัน แต่ความหมายต่างกันลิบลับ กดผิดอาจหมายถึงชีวิต วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจถึงจิตวิญญาณที่แตกต่างกันของปุ่มทั้งสองนี้ครับ มาเริ่มกันที่ปุ่มแรก ปุ่มที่เราใช้งานกันเป็นประจำ Stop Button ปุ่มหยุด เปรียบเทียบง่ายๆ Stop Button ก็คือการเหยียบเบรกเพื่อจอดรถตามปกติครับ หน้าที่ของมันคือ หยุดการทำงานของเครื่องจักรตามลำดับขั้นตอนที่โปรแกรมเมอร์ได้วางแผนไว้ การทำงานก็คือ เมื่อคุณกด Stop มันจะส่งสัญญาณไปที่ พี แอล ซี หรือสมองกล แล้ว พี แอล ซี ก็จะสั่งการอย่างสุภาพว่า อ่าโอเค ได้เวลาหยุดแล้วนะ จากนั้นมันก็ค่อยๆ หยุดการป้อนชิ้นงาน ให้แขนกลเคลื่อนกลับไปยังตำแหน่งเริ่มต้นหรือ Home Position ปิดระบบสายพาน แล้วจึงดับมอเตอร์หลักเป็นลำดับสุดท้าย สรุปก็คือ เป็นการหยุดอย่างนุ่มนวลและเป็นระเบียบ เพื่อให้พร้อมสำหรับการเริ่มทำงานใหม่ในครั้งต่อไป ทีนี้มาถึงพระเอกของเรา ปุ่มที่สำคัญที่สุดบนแผงควบคุม Emergency Stop Button ปุ่มหยุดฉุกเฉิน เปรียบเทียบง่ายๆ Emergency Stop ไม่ใช่การเหยียบเบรก แต่มันคือการดึงเบรกมือพร้อมกับโยนสมอเรือลงพื้น หน้าที่ของมันคือ ตัดพลังงานทั้งหมดของเครื่องจักรในทันที เพื่อหยุดอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เร็วที่สุด การทำงานก็คือ เมื่อคุณตบหรือกดปุ่ม Emergency Stop มันจะไม่สนใจ พี แอล ซี หรือสมองกลใด ๆ ทั้งสิ้น วงจรของมันถูกออกแบบให้ตัดการทำงานของวงจรไฟฟ้ากำลังหรือ power circuit โดยตรง มอเตอร์ทุกตัวจะหยุดหมุนทันที โซลินอยด์วาล์วทุกตัวจะถูกตัดไฟ ทำให้ระบบลมหรือไฮดรอลิกหยุดทำงานในสภาวะที่ปลอดภัยที่สุด มันไม่สนว่าแขนกลจะอยู่ตำแหน่งไหน หรือมีชิ้นงานค้างอยู่หรือไม่ เป้าหมายเดียวของมันคือ หยุดทุกอย่างเดี๋ยวนี้ ลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกัน รูปทรงดอกเห็ดหรือว่า mushroom head เพื่อให้สามารถตบได้ง่ายและรวดเร็วจากทุกทิศทางไม่ต้องเล็ง ต้องบิดเพื่อปลดล็อก หรือว่า twist to release เมื่อถูกกดแล้วมันจะล็อกค้างไว้ ไม่สามารถทำงานต่อได้จนกว่าจะมีคนมาตรวจสถานการณ์แล้วบิดเพื่อปลดล็อกโดยเจตนา เป็นการป้องกันการเริ่มเครื่องใหม่โดยบังเอิญ แล้วเราควรจะกดปุ่มไหนเมื่อไหร่ สถานการณ์ปกติ ต้องการหยุดเครื่องเมื่อทำงานเสร็จสิ้น หรือต้องการหยุดชั่วคราวเพื่อปรับแต่งเล็กน้อย ให้ใช้ Stop Button ปุ่มหยุดปกติ สถานการณ์ฉุกเฉิน มีคนกำลังจะถูกเครื่องจักรหนีบ หรือเครื่องจักรทำงานผิดพลาดอย่างรุนแรงและกำลังจะเสียหาย หรือเกิดไฟไหม้ที่เครื่องจักร ไม่ต้องคิดครับ ตบปุ่ม Emergency Stop ทันที การใช้ปุ่ม Emergency Stop พร่ำเพรื่อเพื่อหยุดเครื่องจักรตามปกติ จะทำให้เกิดการสึกหรอต่อระบบเบรกและระบบส่งกำลังโดยไม่จำเป็น แต่การลังเลที่จะกดปุ่ม Emergency Stop ในสถานการณ์ฉุกเฉินแม้แต่เพียงเสี้ยววินาที อาจหมายถึงการสูญเสียที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ จงทำความเข้าใจและสอนพนักงานทุกคนให้รู้ถึงความแตกต่างนี้ครับ เพราะความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับปุ่มสีแดงสองปุ่มนี้ คือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความปลอดภัยและหายนะในโรงงานของเรา สำหรับวันนี้ผมโปรจาก FactoriPro ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ